ผักจ้า มาเป็นสวนจ้า อันนี้คนรอกินไก่จ้า ไหนล่ะคะ <laughs> โอ้นู่นอีกหนึ่งนะคะ ไหนล่ะ จิโร่มา ไก่ยั่วๆนี่จ้าลูกชายจ้ารอจ้ารอก่อนนะครับ ลูกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแม่อกไก่ให้นะครับ โอเค ส้มตำจ้า ดุกย่าง ไก่หมุนจ้า ส้มตำแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ไก่หมุนครึ่งตัวปลาดุกย่างแล้วก็ส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆแล้วก็ผักนะคะหน่อไม้ต้มนี่ ซื้อมาจาก สวนสุขภาพนะจ๊ะทุกคน มาด้วยนะจ๊ะกระถินชะอมมะเขือนี่ผักบุ้งก็แถมมานะจ๊ะพี่น้องมากินด้วยกันนะจ๊ะส้มตำแซ่บๆจ้า ไก่ยั่วๆจ้า อ๋อข้าวเหนียวข้าวเหนียวหนึ่งห่อพี่น้องจ้า นี่ทุกคนจ้า มาจ้ะกินด้วยกันนะจ๊ะ สวัสดีรอบค่ำจ้า ฮัลโหล my friend สวัสดีเพื่อนๆจ้า ฉันขอปิดทีวีก่อนนะคะทุกคนเพราะว่ามันแสงวูบวาบวูบวาบเนาะ กินส้มตำไก่หมุนนะคะปลาดุกย่างแล้วก็มีหน่อไม้ต้มจ้ะทุกคน อืม ยี่สิบบาทนะคะ เจ้าของสวนมาเองนะคะได้เยอะมาก อืม อืม ในขณะที่คุณแม่ก็ จัดจานอยู่นะคะผักทุกคนจ๋านี่ค่ะผักสดๆนะคะจาก สวนสุขภาพเช่นกันนะคะทุกคน เมื่อเช้านี้มีงานเขาเรียกว่างาน ทุกวันพุธนะคะ ชมรมดอกลำดวนนะคะที่นี่ที่ฉันก็ จะชอบไปนะคะอุดหนุนอาหาร พืชผักอะไรต่างๆจาก จากสวนของคุณตาคุณยายนะคะก็จะมาขายกันที่นั่นนะคะทุกคน ข้าวเหนียวดิฉันหนึ่งห่อนะคะ มากินด้วยกันเลยจ้าทุกคน กินด้วยกันเลยจ้า ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะทุกคนเห็นไหมอ๋อสวัสดีอีกครั้งจ้าสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีรอบค่ำนะจ๊ะ เปิดไฟตรงนี้สว่างสวัยมาจ้าทุกคน มัวแต่ลีลานะจ๊ะข้าวเหนียวจะเย็นซะก่อนทุกคนโอ้โห ส้มตำจะส้มตำของร้าน เขาเรียกจิระนะจ๊ะทุกคนนี่ลูกสาวให้ลูกสาวสั่งให้นะคะ อืม ไก่ ครึ่งตัว ไก่ครึ่งตัว ร้อยห้าสิบหรือร้อยหกสิบเนี่ยแหละค่ะทุกคน อ่ะให้ลูกชายก่อนนะคะ ลูกชายรอมาก ลูกชายรอมาก ลูกชายชิโร่กับลูกชายไทเกอร์นะคะทุกคนรอไก่มากนะคะ ที่สั่งไก่มาเพราะอะไรคะ ลูกชายกินนะคะทุกคนนี่แหละ กินนิดนึงก่อนนะครับ ชัดแจ้งดีไหมคะทุกคน คน มาจ้ะ แซ่บด้วยกันเลยจ้า ข้าวเหนียว ทุกคน เห็นหนังไก่แล้วฉันก็ ทุกคนจ้าชิมนิดนึงนะคะนี่หนังไก่ คิดถึงใครละจ้าคิดถึง คุณลุงชอบหนังนะคะกับคุณยายแม่ของคุณลุง อืม กระถินทุกคนค่ะ กระถินกรอบๆนะจ๊ะ กินมือเลยจ้าขออนุญาตกินมือนะจ๊ะ อืม หน่อไม้ อืม อืม กระถินซื้อของคุณยายกำสิบบาทนะจ๊ะทุกคน กับส้มตำแบบนี้แซ่บ อือหือกินเกลี้ยงแล้ว อือหือ มาทุกคน อืม อืม ถั่วซื้อมาหนึ่งกรัม สิบห้าบาททุกคน อืม Achtung! Was machst du? อืม อืมทุกคน ไก่อบ นุ่มมากทุกคนจ๋า อืม อืม ไก่นุ่มมาก ข้าวเหนียวสิบบาทเท่านั้นเนี่ย เยอะมากค่ะทุกคน จิ้มน้ำ อืม แซ่บ คำใหญ่ๆอ่ะ อืม จัดจานมา อืม ลมนะคะ มาทุกคนนั่งกิน แบบนี้เลยจ้ะ อืม มะเขือมะเขือ อืม กำลังจะแก่ ชิมปลาดุกนะคะทุกคน ปลาดุก ปลาดุกหอมมากทุกคน ตัวห้าสิบห้าบาทตัวใหญ่มาก อืมฉันจะชอบกินพุงนะคะ อืม กังเปล่า มาจ้ะทุกคน อืม อร่อย อืม อืม ปรุงปลาอร่อยมาก ทุกคน ดุกย่าง ดุกย่างนะคะโอ้โหเจ้านี้ทำอร่อยจริงๆนะคะทุกคนไม่ค่อยได้สั่งเขานะ คนหนัง ส้มตำนะคะอือจ้ะ ต้องระวังก้างด้วยนะจ๊ะพี่น้อง อืม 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 ปลาดุกกัวกั้ง ลูกชายนอนรอแล้วนะคะทุกคน อืม อืมโต้ยหมูแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ลูกย่างอืม เนื้อตรงนี้ อืม ต้องดูก้างก่อนนะจ๊ะทุกคน อือเนื้อเยอะๆเลยจ้ะ ฉันกลัวก้างมากที่สุดเลยจ้ะทุกคน คำใหญ่ๆเลยจ้ะ จิ้มแล้วกันเนาะ จิ้มน้ำส้มตำ อืม อืม อร่อย ทุกคน ข้าวเหนียวคำใหญ่ไปหน่อย อืมอันนี้ตะไคร้ เอาออก อืม ลูกๆรอปลาแล้วทุกคน กินปลานี่มันก็จะแบบว่าโอ้ทุกคน ระวังก้างที่สุดเลยจ้ะอร่อยมาก ตัวนี้โหปลาดุกชนะเลิศเลยจ้ะทุกคน หอมมากเลยหอมตะไคร้มากเลยหอมแบบสมุนไพรมากเลยจ้ะ ทุกคน กินปลานะจ๊ะ อืม มะเขือด้วย อืม เห็นไหมจ๊ะทุกคน เห็นบอ กินไปกินมาถาดมันต่ำลงต่ำลงนะจ๊ะ ที่รองมันร่วง <laughs> พี่น้องจ้ะ โอ้ทุกคน อร่อยจนแบบว่า หน่อไม้อ่อนมากทุกคนเนี่ยหน่อไม้แบบ คุณป้าเข้ามาขายนะคะถุงยี่สิบบาทเยอะมาก อืม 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 มะเขือ กรอบ อืม ชะอม ชะอมมันต้องมีขนมจีนซาวนะทุกคนเนาะถึงจะแซ่บเนาะ ชะอมชะอม นานแล้วฮะไม่ได้กินนะคะทุกคน มันต้องกินกับขนมจีนนะมันถึงจะแซ่บนะคะนี่ ลองลองเบิงลองเบิงแซ่บป่ะ อืม อืม แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีแล้วจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อทุกคนพี่น้องเด้อมาเด้อ พี่น้องป้องปลายพี่น้องบ้านเองทุกคนมาเด้อจ้า อืม กลิ่นชะอมมาแล้ว อืม แค่ แค่มาจากบ้านนี่ปาน่านะทุกคน ดอกเต็มไปหมดเลยจ้ะทุกคนดอกเยอะมาก อืม อืม ปูทุกคนจ้ะ มาเด้อใครชอบแท้ปูมาเด้อ ปูปลาร้าปูร้านนี้ไม่เค็มอร่อยมาก อืม จะบอกว่าดิฉันจุกอะไรจ้ะ จุกข้าวเหนียวนะจ๊ะทุกคน อืม ดิฉันก็นี่แหละจ้ะถ้าสั่งไก่มา ถ้าคุณลุงอยู่ดิฉันก็จะให้คุณลุงกินนะคุณลุงไม่อยู่ดิฉันเสียดายนะนี่เอาอีกสักคำหนึ่งนะจ๊ะ อืม อืม จุกอะไรจ้ะจุกข้าวเหนียวจ้ะ ทุกคน ถ้ามีไก่ก็มีข้าวเหนียวนะอืม ดิฉัน นี่จ้ะจุกแล้ว อืม อืม ค่ะ อืม อืมคุณน้องอิ่ม อิ่มอร่อย อืม โอ้ยกินเข้าไปท้องท้องอย่าดังกุกกักกุกกักทุกคน เพราะว่าเรากินถั่วกินอะไรไปนะคะทุกคนเนี่ยมันจะมีแบบเป็นลมในท้องนะคะ ถั่วฝ่อเร็วมากซื้อมาเมื่อเช้า อืมพอละ อืม อิ่มอร่อยมากเลยลูกๆรอกินปลาสกายรอกินปลานะคะตัวอื่นรอกินไก่นะคะทุกคนโอเค อืม อิ่มอร่อยมากเลยทุกคนอิ่มจุกๆเลยจ้าแซ่บมากวันนี้ ลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่มากินส้มตำเป็นเพื่อนกันจ้าขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคนบ๊ายบายลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย